เฮ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
กดสกด skill
ไอ้ เป็นไรวะ โอ
กูยังไม่รู้
้ เป็นเหี้ยอะไร เฮ้ยกูงงมันเกิดจากอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
อ่า
เอ๊ะ มันต้องลองว่ะ
ท้อแท้กัน
เดี๋ยวมานะ โอ้ย อะไรเนี่ย เดินฟรีรันนิ่งเลยเป็นญาติไมเคิลเหรอวะ
หายยัง
เดี๋ยวยังไม่เข้าไป เออ เขายังชั่ว
เอ้าทำไมกูยังเห็นเดินฟรีรันนิ่งอยู่เลยอะ มาคลิปบนต้องมาเอา XP ก่อน